สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ วันนี้ครูอ้อยและครูใจจะมาเข้าหน่วยการเรียนรู้ เรื่องหนูน้อยนักสัมผัส การสัมผัสของเราของคนเราทั่วไปเนี่ยคือทั่วมันจะมีทั้งหมดห้าสัมผัสนะคะ เริ่มจากการมองเห็น การมองเห็นก็คือเด็กๆจะมองเห็นเวลาเด็กๆอ่านหนังสือ นะคะ เด็กๆเปิดหนังสือ นั่นก็คือเป็นการมองเห็น เด็กๆดู คลิปวิดีโอจากโทรศัพท์ อันนั้นก็คือเป็นการมองเห็น เด็กๆดูทีวี ก็เป็นการมองเห็น หรือเห็นต้นไม้ใบหญ้าผีเสื้อบินอะไรก็แล้วแต่นั่นคือการมองเห็น นะคะ สัมผัสที่สองก็คือการชิมรส การชิมรสเราจะรู้รสเปรี้ยวรสเค็มรสหวาน ก็คือเราต้องการชิม เพราะฉะนั้นก็คือครูมีตัวอย่างมาให้ดูครูใจดูสิคะว่าครูว่าเตรียมอะไรมาบ้าง
อ่าคือนี้คืออันนี้อย่างแรกค่ะมะนาวค่ะ
มะนาวมีรสอะไรคะครูใจ
มะนาวมีรสอะไรคะ มะนาวเปรี้ยวหรือหวานคะเด็กๆแต่ครูชิมแล้วว่ามันเปรี้ยวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันต่อไป
ต่อไปคือ เกลือค่ะ
เกลือมีรสอะไรคะครูใจ
เกลือเค็มค่ะรสเค็มค่ะเด็กๆเกลือเป็นรสเค็มนะคะ
ต่อไปค่ะ อันนี้คือเป็นน้ำตาล นะคะน้ำตาลมีรสยังไงคะครูใจ
น้ำตาล น้ำตาลมันจะมีรสหวานนะคะเด็กๆแต่มันจะ ใกล้เคียงกับเกลือนะคะเด็กๆเวลาจะชิมเวลาอะไรอ่ะเด็กๆดูก่อนนะคะว่ามันเป็นน้ำตาลหรือเป็นเกลือ เกลือจะเค็มน้ำตาลจะหวานนะคะ อ่ะอันนี้ อุ้ย มีหนามด้วย
อ้าว ครูใจโดนหนามแล้วเจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะเนี่ยหนามแหลม
อันนี้คือเขาเรียกว่าการสัมผัสนะคะ
สัมผัสนะคะ
เราถูกของมีคม ถูกเข็ม ถูกหนามของดอกกุหลาบ
ใช่
อันนั้นเขาเรียกว่าการสัมผัส
การสัมผัสคือเรามือไปสัมผัสนะคะเด็ก
นะคะ ค่ะ อันต่อไปก็คือการได้ยิน
ๆได้ยิน
การได้ยินวันนี้ครูใจมีอุปกรณ์อะไรมาสาธิตให้เด็กๆดูคะว่าเป็น
เนี่ยอันนี้คือ
เขาเรียก
เขาเรียกอะไรคะ
ทามารีน
ทำมาเรียนคือเด็กๆได้ยินไหมคะ อ่า
อ่าอันนี้คือการได้ยิน
อันนี้คือการได้ยินอันนี้คือ
กลอง
กลอง เด็กๆได้ยินไหมคะคุณครูเคาะกลองเนี่ยได้ยินไหมคะ
อ่า
อ่าอันนี้คือการได้ยินนะคะ
อันนี้สัมผัสการได้ยิน
สัมผัสการได้ยินนะคะ
อันสุดท้ายก็คือการได้กลิ่น
ได้กลิ่น
นะคะคุณใจลองดมดอกกุหลาบสิคะ
ขออนุญาตนะคะ
หอมไหมคะ
หอมค่ะ
ค่ะ
กุหลาบหอม
เราจะได้กลิ่นดอกไม้
อ่า
นะคะ เราจะได้กลิ่นเหม็นจากถังขยะ แล้วก็
อันนี้อันนี้คืออะไรคะเด็กๆรู้จักไหมคะ นี่คือน้ำหอม น้ำหอมนะคะ
เราก็คือจะได้กลิ่น
จะได้กลิ่น
ได้กลิ่นจากน้ำหอม
น้ำหอมค่ะ นี่นะคะ อืมหอมจังเลยค่ะเด็กๆ อันนี้คือการได้กลิ่นนะคะ ของน้ำหอมค่ะ
การได้กลิ่นมีทั้งกลิ่นหอมและกลิ่นเหม็นนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆได้กลิ่นอะไร เราลองสังเกตดูอ่ะสมมติว่าเราได้เดินผ่านถังขยะเราจะได้กลิ่นเหม็น เราได้กลิ่นน้ำหอม เราได้กลิ่นดอกไม้ หรือแม้กระทั่งกลิ่นของกับข้าวของคุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้หน่วยการเรียนรู้เรื่องหนูน้อยนักสัมผัสนะคะคุณคุณคุณครูจะฝากการบ้านเด็กๆก็คือ เด็กๆลองไปชิมรสมะนาว
ค่ะ ว่าเป็น
ว่าคือรส
รสชาติแบบไหนนะคะแล้วตอบคุณครูมาด้วยค่ะ
รสชาติอะไร แล้วก็เกลือ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ลองถ่ายคลิปมามาดูนะคะ และให้น้องบอกว่า
เป็นรสชาติ
มีรสชาติอะไร
อะไรค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูใจครูอ้อยฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ